วันหยุดนี้พาเจ้าควายโทนไปเที่ยวไหนมาบ้างคะ
อ๋อ ผมไปขับรถเล่นมาครับ กินลม ชมวิว พาหมาไปวิ่งเล่น และก็กางเต็นท์บนสนามบอลที่สูงที่สุดในประเทศไทย
ชิลดีนะคะ
ไปเสียวด้วยกันนะครับ ออกไปนั่งดูดาว กางเต็นท์อยู่กลางป่า สวัสดีครับ ได้เวลาพาตัวและครอบครัวกับเจ้าควายโทน แบกฝันแบกชุดเต็นท์นอน DIY ท้ายกระบะออกไปปล่อยแบตต่างถิ่น คลิปนี้เริ่มต้นหน้าฝนกับผืนป่าสีเขียว สุดชายแดนไทยพม่า จังหวัดตากที่ทางขึ้นอันตรายเบอร์ต้นๆของประเทศไทย ที่มีจุดแคมปิ้งเป็นสนามบอลที่สูงที่สุดในประเทศไทย ดอยเปเปอร์
เดี๋ยวเราจะแวะเติมเสบียงปั๊มปตทแห่งนี้นะครับเป็นปั๊มปตทสุดท้ายเลยที่จะวิ่งเข้าเส้นทางหนึ่งศูนย์ห้าเพื่อจะไปจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับวิ่งเลาะตะเข็บชายแดนไทยพม่านะครับเราต้องเติมเสบียงที่นี่ครับแล้วก็เติมน้ำมันนะครับผม
เติมน้ำมันด้วย
เพราะว่ามันจะต้องวิ่งเส้นทางที่เป็นเส้นทางของทางอุทยานแห่งชาติเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราแวะเติมเสบียงกันที่นี่เลยครับปั๊มปตทแม่ละมาดครับ โอ้ตุนเสบียงเพียบเลยนะ
เสบียงก่อนค่ะ ก่อนขึ้นเขากันนะจ๊ะ
อ่าแล้วก็เดี๋ยวเราเช็คดูที่ว่าของเราอยู่ดีไหม
อ่ะ ดูสิ
นี่นะครับนู่นขนมแล้วนะ
ขนมเอาไปแจกน้องๆไง
โอ้อ้าว
ของยังอยู่ดีนะ
อ่าดูลูกสาวเราไหนดูสิโอ้โห
อ่าจ้าเอ๋
นี่ลูกสาวเรานะครับนี่
อ่า
นี
น้ำซุป่น้ำอีนะหนูกินนะ
น้ำซุปน้ำอิ๋วอยู่นะเป็นไงลูกเมื่อยไหมอ่าไหนดูเช็คเต็นท์เราสิ
กินนะ
เต็นท์เราอยู่ดี
เราอยู่ดีค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราเติมน้ำมัน เรามาถึงปั๊มปตทแม่ละมาดนี่ตอนนี้เวลาแปดโมงเนาะแปดโมง
อ่าแปดโมงเราออกจากลพบุรีประมาณตีหนึ่งครึ่ง
ตีหนึ่งครึ่ง
มาถึงแม่ละมาดปั๊มปตทปั๊มปตทสุดท้ายนะ
อืม
อ่า ก่อนที่จะขึ้นเขากัน
อ่า
อ่า เราต้องแวะเติมมันที่นี่แล้วก็เติมเสบียงที่นี่จ้า
บ้าไป
มาไหว้น้องขอได้
หวัดดี
นี่โรงเรียนนะครับเนี่ย
โรงเรียน
อ๋อ
หนึ่งศูนย์ห้า
แล้วดูวิวข้างบนนู่น โอ
โอ้้ อ่าหมู่บ้านอพยพเป็นศูนย์อพยพ
นี่ เดี๋ยว
อ่าเอาขนมให้เด็กๆหน่อย
เอานมให้ อ่าอันแน่ดีใจกันนะดิ
แบ่งกันนะอ่า
อ่าอ่า อ่า
อ่าแบ่งกัน
อ่าโอ้สงสัยต้องเอาอีกมั้งเนี่ย
แบ่งกัน อ่า แบ่งกัน แบ่งกันนะ
น่าจะอยู่กันเป็นหมื่นๆคนเลยเนาะหลังคาเรือนเนาะ
ใช่ โอเค เราเอาขนมมาแจกน้องๆ แล้วเราลงไปไม่ได้นะ มันเป็นหมู่บ้านอพยพของพม่านะคะเราลงไม่ได้
ครับขอห้ามนะครับหมู่บ้านนี้
เพราะว่ามันเป็นเขตกั้นไว้เลย แต่ว่ามันเป็นประเทศไทยนะ แต่ว่ามันเป็นศูนย์อพยพค่ะ
เอาไป
ไปเดี๋ยวเราไปต่อจ้า
ไปต่อครับ นี่นี่ยี่สิบอ่ะ ยี่สิบนะเอาใส่เนี่ยใส่มานี่ กินได้ไหม ทางเข้าอะเนาะ
ซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ
ไปสิบสี่กิโลจะมีป้ายดอยเปเปอร์นาน
ดอยเปเปอร์สิบสี่กิโล
สีเขียวๆข้างล่างเอาไป
ไอตัวเล็ก
เดี๋ยวเราจะจอดพักรถพักคนครับเพราะว่าเรายิงยาวมาจากบ้านเรานะครับเขื่อนป่าสักตอนนี้นะครับผมจะพักที่หมู่บ้านพระนอคีนะครับทางขึ้นเขาลาดชันมากตรงนี้นะครับตรงตีนเขาพักรถเพื่อให้พวกของเหลวต่างๆนะครับได้เย็นตัวลงเอาสักครึ่งชั่วโมงครับผมแล้วเดินทางกันต่อครับไปเดี๋ยวกินข้าวกันก่อน
เก้าโมงแล้ว
เดี๋ยวผมจะบอกทริคนะครับเล็กๆของผมนะครับเน้นว่าของผมนะครับสำหรับดอยนี้นะครับดอยเปเปอร์นี้ผมจะไม่ใส่เกียร์โฟขึ้นนะครับจะขับสองขึ้นตลอดเส้นทางนะครับจนถึงที่หมายครับเส้นทางนี้นะครับอันตรายมากๆครับสูงชันโค้งหักศอกครับแล้วก็ถนนแคบมากๆครับผมผมก็เลยจะใช้ขับสองขึ้นตลอดเส้นทางครับเพราะว่าถ้าเราขับสี่ขึ้นทางนี้นะครับมันจะทำให้วงเลี้ยวเนี่ยมันแคบครับฝนกำลังตกด้วยหูใจตุ้มๆต่อมๆเลยครับ เอาใจช่วยผมหน่อยครับไป
ไปฝนตกฝนปล่อยมันละ
ขึ้นดอย ดอยเปเปอร์กันเอาแล้วอย่าลืมนะครับเวลาเราขาขึ้นนะครับใช้แต่ให้เป็นประโยชน์นะครับ เพราะว่ามันแคบ
ลักษณะเส้นทางจากนี้ไปสิบกว่าโลทางเขาปูด้วยคอนกรีตแคบและชันลื่นดินหินสไลด์ป่าดงดิบล้วนๆแฝงไปด้วยความอันตรายจนถึงที่หมาย
โอ้ข้างหน้าเราเนี่ยนะเนี่ยนะครับเป็นโค้งหักศอกแล้วขึ้นเลยนะครับ
หักแล้วขึ้นนู่น
อ่าตรงปิ้นนะครับ
ใช้แต่ให้เป็นประโยชน์
อ่าผมใส่เกียร์หนึ่งนะครับขับสอง เดินเครื่องเรื่อยๆครับ
ปีน
โอ้
ปีนปีน
เอา ว่างหยุดไปเลยครับผม โอ้ดูจอจริงๆ โอ้กระโปรงหน้ารถนี่เชิดเลยนะ
ใช่
ชันมากนะครับเนี่ย
โอ้ระวังนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้อันตรายนะเนี่ย
โอ้อันตรายอันตรายอันตรายมากอันตรายมากอันตรายมาก
โค้งสุดตัว
โอ้ โอ
ว้าว
้
หักสุดเลยอะ
หักสุดหักสุดสไลด์ด้วยสไลด์ด้วยสไลด์ด้วย หักหัก โอ้ โอ้ โอ้ย
โอ้ย ฝนตกถนนลื่นมากตะกุยดอยขึ้นมาเลยโอ้โหตะไคร่น้ำบ้านเขาขึ้นเต็มถนนเลยนะ
ตะกุยขึ้น ใช่
แล้วระหว่างทางนะครับก็จะมีดินสไลด์นะโหน่ากลัวมาก
ต้องระวังกันด้วย
กลัวอย่างเดียวกลัวรถสวนเพราะว่าขอบเนี่ยไม่มีที่จะให้หลบเลย
ใช่มันหลบไม่ได้
ดันเป็นเหว ต้องระวังชะโงกเลยนะครับอย่างเงี้ย
เออ
โอ้โห
โอ้โหมันลง หน้าเปื้อนขี้โคลนหมดเลย
โอ้
โอ้ยหักขึ้นเลยอะ หักขึ้นอย่างนู้นเลยอะ
โอ้
ไปเลย โอ้ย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  โอ้ย
โอ้
โอ้ย หนูแม่งถ่ายไม่เป็นเลยอะ
เฮ้ย ตรงนั้นไปได้ไหม
ไปได้ไป ไปได้ไปได้
โอ้โห
อุ้ยอุ้ย รถสวนแบบ
โอ้โหตกใจผมตกใจ
ตกใจเลยอ่ะ
โอ้
อุ้ย
คือพี่เขา
พี่เขาไม่ใช้แต่เลยอะเฮ้ย
พี่เขาไม่ใช่แต่พี่เขาไม่ใช่แต่
แล้วเขาลงแล้วเราขึ้นน่ะ
โอ้โห โอ้โหใจจะวายแล้วขึ้นหักศอกด้วย
กูจะบ้า แล้วแล้วฝั่งซ้ายมันเป็นเหวอะ
โอ้โหแล้วหมาน้อยผมตดเหม็นชิบหาย ผมปากเลย
<laughs>
อืม
น้องบอกว่าเก่งจนปวดขี้ไปหมดแล้วพ่อ
โอเคโอเคเดี๋ยวถึงแล้วครับ
อ่าอ่า
โอ้ย
โอ้ มันยังมีทางหลบมันได้ไงหน่อยนึง
โอ้ ว้าว
โอ้ ทางตั้งเสียวโคตรเสียวเลยโห ระวังช้างป่านะคะ
คือเส้นทางนี้นะครับถ้ากลางคืนเนี่ยไม่แนะนำมานะครับเจ้าหน้าที่บอกนะครับเพราะว่าจะมีช้างป่าออกมาเพราะฉะนั้นน่ะใครที่จะมาเที่ยวนะครับ เซตเวลาให้ไปถึงยอดดอยให้ก่อนเย็นนะครับให้ก่อนมืดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช้างออกมาอันตรายมากแค่อันตรายเฉพาะเส้นทางยังไม่พอนะครับจะต้องมาระวังช้างอีกนะครับ
อืม
ยอมรับครับดอยเปเปอร์ดูข้างหน้าเรานะครับตอนนี้ หมอกนี่คลุ้งไปหมดเลยครับผม แต่ก็สวยนะ
สวยน่ากลัวแต่สวย
แฝงไปด้วยอ๋ออันนี้หน่วยจัดการต้นน้ำ
หน่วยจัดการต้นน้ำ
ดอยเปเปอร์
อ่า
ตัวนี้นะครับหน่วยจัดการต้นน้ำดอยเปเปอร์ครับนี่ครับอ่าแต่เราไม่ได้เข้าไปนะครับไว้โอกาสหน้าครับ จ๋า
มันถอยมันถอยเป็น
เก่งเลย
อ่าเก่งถอยเป็นด้วยหลบเป็น เนี่ย นู่นนะนู่นนะคะทางล่างที่เราจะลงไปอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเรากำลังจะลงไปดูมันแบบมันหักแบบหักมากอ่ะ ต้องขี่ด้วยความระมัดระวังมากมากเลย
วิสัยทัศน์ในการมองเห็นนะครับลำบากมากประมาณมองไปประมาณสักสามสิบเมตร ต้องใช้แต่ตลอดนะครับเส้นทางนี้ ดูโค้งนี้นะครับหักศอกแบบสุดๆพับผ้าเลยดีกว่า
พับผ้าเลยอย่างเงี้ย
แล้วผมนะวงเลี้ยวผมไม่พอ โน่นวงเลี้ยวผมก็แท่งไปป่านู่นผมก็ต้องถอย ถอยหน่อยนึง โอเค ผมอยากให้เห็นเหลือเกิน ดูนะครับ เห็นไหมปึ๊ดปึ๊ดหักไปนู่นเลย
หักขึ้นเลยอ่ะ
อ่า ตอนนี้นะครับบ่ายหนึ่งพอดี โอ้ โอ
สวย้มากเลย โอ้โหถึงจุดหมายอย่างปลอดภัย
ที่หมอกก็ อืมอยากให้มีนะแต่มันก็เยอะเกินไป
ถึงวัดโคะพะโดะก็ถึงที่หมาย กราบขอพรพระเพื่อเป็นสิริมงคล มีพระธาตุเจดีย์โลกวิทูตั้งเด่นเหลืองทองอยู่บนยอดเขา เป็นที่สักการะบูชาของคนที่นี่และนักท่องเที่ยว
จริงๆตรงนี้นะครับเนี่ย จะเป็นวิวที่สวยมากๆเลย โอ้โหเราดูหมอกนะครับตอนนี้บ่ายหนึ่งบ่ายสองแล้วมั้งเนี่ย นี่ผมเดินวนรอบเจดีนะครับนี่เจดีโลกาวิทูนะครับนี่ สวยครับเด่นเลย ตรงนี้นะครับ เขตของเชียงใหม่ เดี๋ยวด้านหลังวัดโคพะโดะนี่นะครับเราจะวิ่งไปที่สนามฟุตบอลที่สูงที่สุดนะครับนั่นคือที่แคมปิ้งของเราครับ
อันนี้ขึ้นไปวัดเราก็เข้าข้างวัดเลยไปสนามบอลจ้าไปเลยเส้นทางออฟโรดหน่อยนะ
สนามบอลอยู่ไหน
สนามบอลอยู่หลังวัดจ้า
สนามบอลอยู่หลังวัด
อ่า
โอ้ ไหนล่ะสนามบอลน่ะ
สนามบอลหาไม่เจอเลยเฮ้ย ไปเลยตรงไปเลย
เราจะนอนกันที่นี่
เอาเอาอันนี้ใส่หัวด้วยนะ โอ้ยถนนแซ่บนะ
โอ้โห สวยมากเลย
น้องจิน
อ่า นี่ ถอย อย่า นะฮะ เอาไว้ยัง จากตัวสีขาวใช่ไหม
หนูไปคุกอะไรมาลู
ขี้ควาย
ก
ขี้ควายมันอะ
ขี้วัวขี้ควายทั้งนั้นนะลูกลมจีนหนูทำไมทำกับแม่อย่างนี้
โคพะโด เชียงใหม่ครับผม มา เฮ้ยวัววัวมันมาแล้ว วัวมันมาแล้ว ปล่อยเลยอันนี้เสียบเข้าไป
หน้าตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นเชียงใหม่
อ่า
เป็นสนามบอลที่สูงที่สุด ในประเทศไทย ไม่รู้ว่าแบ่งเขตกันยังไงตากกับเชียงใหม่
แต่ตอนนี้เราไม่เห็นวิวอะไรเลย หวังว่าพรุ่งนี้นะ
จะมีแดด
เราจะเจอแดดอ่อนๆเพราะว่าข้างล่างที่เห็นขาวๆนี่นะครับเนี่ยวิวอย่างงามเลยจะบอกให้
อืม
ขอให้โชคดีครับ ไม่ได้เจอแค่พายุหมอกแล้วทีเนี้ย พายุฝนเลยทีเนี้ย โอ้หมดการอวสานการตั้งแคมป์ ฟ้าเปิดแล้ว ขอแบบนี้รอมาห้าชั่วโมงแล้วโอ้โห
ยอดอ่ะ วิวแม่งโคตรสวยสุดยอด
เดี๋ยวเรากางกันใหม่เริ่มกันใหม่อันนี้คือใส่ชุดกันฝนเพื่อกันหนาวนะครับอันนี้ครับ เพราะมันหนาวจริงๆไม่ได้เตรียมเสื้อกันหนาวไม่ได้เตรียมผ้าห่มมาซะเยอะเลยผมกลัวมันร้อนเอาซะเละเลย
หนาวมันหนาว ต้องอ่ะ
ฝนมาอีกแล้ว มันเปิดให้นิดเดียว มันจบแล้วครับนายโหทั้งลมทั้งฝนทั้งพายุสายหมอกโอ้โห
ทั้งฝน
ทำอะไรครับเนี่ย
ครับ ย้ายเต็นท์
ทำไมอ่ะ
ปกติเราอยู่ฝั่งนู้นแต่ลมมันตีลมมันพัด
อ่า โห
แล้วเราอยู่ยากไงเราก็ต้องย้ายฝั่งมาฝั่ง
อ่ะย้ายมาทำกับข้าวก่อนเนาะ
ใช่
ดูนะครับ นู่นนะครับฟ้าเฟ้อกำลังจะเปิดเลยนู่นนะ
ฝั่งนู้น สวยมาก
แต่ลมและฝนก็มาแล้ว โอ้ยสั่นหนาว อันนี้ โชคดีนะครับโชคดีมากๆที่เราอ่ะย้ายฝั่ง ไม่ฉะนั้นเราไม่ได้กินข้าวกันแน่เลย
ลมแรงมาก
ลมแรงแล้วเราไปโต้กับลมเราถึงต้องยอมย้ายฝั่ง
ย้ายฝั่ง
ย้ายออนนิ่งย้ายอะไรต่างๆนานาอุปกรณ์เราย้ายมาฝั่งนี้ครับ ถึงได้ทำกับข้าวกินได้ครับไม่ฉะนั้นคงเป็นมาม่าต้ม สุดยอดแคมปิ้งครั้งนี้ครับมาทดสอบไอ้เต็นท์ DIY ท้ายกระบะของเราด้วยครับนี่ตอนเนี้ยตอนนี้มันตากลมอยู่
<laughs>
เอออ่ะ
แต่มันอึดนะ ไม่เป็นไร
อืม
ข้างในไม่เปียกเลย
พรุ่งนี้ฟ้าใหม่ให้สดใสเลย เนาะ อ่ะกินข้าวกันครับ จ๊ะเอ๋ เป็นยังไงครับเต็นท์ DIY ท้ายกระบะนอนสบายไหม ฮะ
โอ้ยมัน มันหนาวมากแล้วมันก็โอ้โหทั้งฝนทั้งลมอ่ะ
เนาะ อ่าแล้วก็เจอพายุนะครับเราเจอพายุทั้งพายุหมอกนะครับแล้วก็พายุอะไร
พายุฝนด้วยหมอกด้วย
ฝนด้วยนะครับเมื่อคืน ทีนี้ก็เต็นท์เรานะครับโหนนฉลองครบรอบหนึ่งปีมึงก็ไปอยู่หลังกระบะคนเดียวแล้วกัน <laughs> มึงมึงไปอยู่หลังกระบะคนเดียวแล้วกัน ส่วนลูกๆของเราแล้วเรานะครับ โอ้นอนในรถนะครับโอ้หนาวมากๆครับผม
หนาวอ่ะ
โอเคก็
เอาผ้าห่มมาน้อยอ่ะ
อืม นี่เตรียมเตรียมพัดลมมาด้วยนะเนี่ย
<laughs> เอาพัดลมมาอย่างดี
แล้วพอแล้วพอแล้วหนาว พอพอพอ ตรงนี้นะครับเป็นสนามอเนกประสงค์นะครับตอนเย็นๆนะครับพี่ๆน้องๆเขาจะมาเตะฟุตบอลกันก็จึงเป็นที่มาว่าเป็นสนามฟุตบอล
ที่สูงที่สุดในประเทศไทย
อ้างจาก Google Map นะครับ
ใช่
ถ้าเกิดฟ้าเปิดนะครับเราจะเห็นวัดโพคาโดนะครับเจดีย์โลกวิทูสวยมากๆนะครับสักห้าร้อยเมตรนะครับวัดโพคาโดนะครับตรงนั้นมีห้องน้ำสะอาดดีนะครับอยู่ที่นั่นส่วนด้านหลังของเรานะครับก็จะเป็นหน่วยจัดการต้นน้ำขุนห้วยโป่งนะครับจากนี่ไปก็สักประมาณสักห้ากิโลนะครับก็จะถึงหน่วยจัดการต้นน้ำขุนห้วยโป่งครับตรงนั้นนะครับไปกางเต็นท์นอนได้ครับสะดวกกว่าตรงนี้เราเข้ามาทางบ้านพระนอคีครับจากหมู่บ้านพระนอคีนะครับสิบหกกิโลถึงหน่วยจัดการต้นน้ำดอยเปเปอร์นะครับเราไม่ได้แวะนะครับเราเลยมาที่นี่เลยนะครับเนี่ยที่ลานกางเต็นท์ของเรานะครับ
ค่ะ หน่วยจัดการน้ำดอยเปเปอร์เนี่ยจะอยู่เขตจังหวัดตาก แต่ถ้าขึ้นมาเจดีย์โลกวิทูเนี่ย เป็นเชียงใหม่จะห่างกันแค่ประมาณห่างกันนิดเดียวก็คือเป็นตากกับเชียงใหม่มันเป็นเขตรอยต่อ
วันนี้นะครับสภาพอากาศไม่เปิดให้พวกเราเลยถือว่าเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับเอาเป็นว่าพวกเราสองคนกับลูกๆนะ
อืม
มากางเต็นท์บนก้อนเมฆแล้วกัน
อืม
พวกเราเต็มที่ในแบบฉบับของพวกเราแล้ว โอกาสหน้าฟ้าใหม่ จะกลับมาเก็บภาพบนยอดดอยนี้ให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมกันอีกครั้ง ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราจะเอาลูกบอลมาฝากพระอาจารย์ครับ ลูกบอล ฝากพระอาจารย์ไว้นะ แล้วก็
ข้าวสาร
เราก็สารไว้เพราะว่าพระ อาจารย์ที่นี่เขาหุง ข้าวเอง ทำกับข้าวเอง นี่ ไปครับไปนี่ฟุตบอลเอาไปฝากไว้อาจารย์โอ้เอาเอาเข้าโบสถ์เลยเหรอ เดี๋ยวพระอาจารย์นะจะเอาลูกบอลเนี่ยนะครับ
ไปให้คุณครูที่โรงเรียน
ไปให้คุณครูที่โรงเรียน
เพราะว่าหมู่บ้านที่เราจะไปเนี่ยมันเข้าไม่ได้
โหดูดิมอส ดูมอส โห้
โอ มดอ่ะ
ไปครับลงดอยกันครับกลับกันฝนตกทั้งคืนเลยเมฆหมอกทั้งคืนเลยก็ถนนก็จะลื่นๆหน่อยนะครับนี่เดี๋ยวขาขึ้นนะผมขับสองขึ้นนะครับเดี๋ยวขากลับนะผมจะต้องขับสี่ละเพราะว่าถนนค่อนข้างลื่นแล้วดินสไลด์ครับ ไปลุย เห็นไหมเป็น ทางขึ้นมาโอ้โหหักศอกมากเลยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าผมขับสองนะครับก็จะวงเลี้ยวจะกว้างขึ้นแต่ทีเนี้ยตรงเนี้ยมันมีดินสไลด์ผมขับสี่ลงมาก็เลยจะต้องถอยหน่อยนึงเนี่ยคิดดูซิว่าโอ้โหแคบไม่แคบแล้วก็ชันมาก
เนี่ย
ขับรถระวังครับผมไปไปต่อครับ
ดู
แล้วทางอ่ะลื่นมากเลยมันเป็นดูทางนะครับ เห็นไหมลื่นไหม
ลื่นลื่น
ไปลื่น